สวัสดีครับ ผมหนุ่มชายไทย โสด อายุ 39 ปี งานการมี แต่ไม่มีแฟน แต่ถ้าสาวลาวคนไหนสนใจติดต่อผมได้ครับ ผมชอบสาวลาว ผมอยากมีแฟนเป็นคนลาว ตอนนี้รู้สึกว่าคนลาวนิสัยดีน่ารัก สำหรับผม ผมชื่อก๊อฟ เป็นหนุ่มโสด ลูกมีอยู่ครับหนึ่งคน แต่ว่าอยู่กับแฟนเก่า แต่ผมก็ส่งเงินให้ลูกเป็นประจำไม่ขาด อยากได้อะไร ผมซื้อให้ลูกหมดทุกอย่าง ติดต่อหาลูกอย่างเดียว แฟนเก่าผมไม่ติดต่อ แต่ถ้าสาวลาวคนไหนสนใจผม เม้นมาในนี่ก็ได้ครับ ในเพจนี้ผมอายุ 39 ครับ ผมชื่อก๊อฟ สาวลาวคนไหนสนใจผม ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ